ไงฉันชื่อมิรันดา และฉันอายุ 16 ปี ที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่ชื่อจริงของฉัน ชื่อนี้เป็นชื่อของฉันเมื่อชีวิตครั้งที่สองของฉันเริ่มต้นขึ้น แต่ฉันกำลังจะเล่าให้คุณฟังถึงชีวิตแรกเริ่มของฉัน ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่ฉันเกิดมาจนกระทั่งอายุ 6 ขวบ ฉันใช้เวลาในช่วงนั้นไปกับการถูกกักขังอยู่ในสถานพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง นั่นเป็นการตัดสินใจที่ไตร่ตรองมาก่อนแล้วของแม่ฉัน แม้ว่าฉันจะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ฉันก็ไม่เคยได้ออกจากคลินิกแห่งนั้น ไม่เลยแม้แต่วันเดียว เรื่องส่วนมากที่ฉันกำลังจะบอกคุณเป็นเรื่องที่ฉันไม่ได้รู้ด้วยตัวเอง อย่างเช่น ทุกอย่างที่ฉันรู้เกี่ยวกับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดฉัน ฉันก็ฟังมาจากผู้ปกครองของฉันอีกที ฉันไม่เคยเจอพ่อของตัวเอง ขณะที่สำหรับแม่เนี่ย ฉันจำแทบไม่ได้เลย ฉันไม่รู้ด้วยว่าพวกเขาเป็นผู้อพยพจากโคลัมเบีย แล้วก็มาอยู่ที่สหรัฐอเมริการะยะหนึ่งก่อนที่ฉันจะเกิด แล้วพวกเขาก็ยังร่ำรวยมากด้วย ฉันไม่รู้ว่าพ่อของฉันเนี่ยทำเงินมหาศาลจากอะไร แต่เมื่อแม่ตั้งท้องฉัน พ่อก็ถูกตัดสินโทษและถูกคุมขังระยะยาว ดังนั้นฉันก็เลยเดาว่าเขาคงจะเข้าไปพัวพันกับกิจการผิดกฎหมายอะไรสักอย่าง ฉันยังรู้ด้วยว่าแม่ฉันไม่เคยต้องทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพเลยตลอดทั้งชีวิต เมื่อสามีของแม่ถูกจับแม่ก็ยังคงมีเงินของตัวเองอยู่ ดังนั้นทันทีที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ตามลำพัง แม่ก็เลยต้องเอาตัวเองไปอยู่ในคลินิกเอกชนแห่งหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างที่เขาเรียกกันว่าการเก็บตัวระหว่างตั้งครรภ์ ที่นั่นเองที่ทำให้แม่มีความสะดวกสบายในระดับที่เหมาะสม แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างเต็มรูปแบบก่อนที่ฉันจะเกิด แม่ของฉันเนี่ยต้องการการดูแลและความสะดวกสบายอย่างเต็มรูปแบบจริงๆ ที่นั่นเป็นคลินิกแบบพิเศษ และฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นคลินิกที่เปิดเฉพาะคนมีเงินหรือเปล่า ฉันคิดว่าเป็นคลินิกพิเศษสำหรับคนมีเงินแหละ แม่ฉันได้รับการดูแลเรื่องอาหารอย่างยอดเยี่ยม ได้รับการดูแลดีเป็นพิเศษ และพยาบาลส่วนตัวที่มาคอยดูให้แน่ใจว่าแม่ไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว แต่ก็ดูเหมือนทั้งหมดนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ และแม่ของฉันก็คลอดฉันในตอนที่อายุครรภ์25 สัปดาห์ เชื่อฉันเถอะ มันเร็วมาก ฉันน้ำหนักน้อยกว่า2 ปอนด์ครึ่ง และถ้าไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ที่ดีที่สุดของคลินิกนั้นยื่นมือเข้ามาช่วย ฉันก็คงตายไปแล้ว เฮ้ย ถึงจะผ่านมานานหลายปีแล้ว แต่การคิดถึงเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับฉัน แล้วก็เพราะเรื่องนั้น ฉันถึงชื่นชมคุณหมอทั้งหลายจากใจจริง แม่ของฉันออกจากคลินิกทันทีที่ฟื้นตัว แต่ฉันยังต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนในห้องดูแลผู้ป่วยวิกฤต และหลังจากนั้นฉันก็ยังต้องการการดูแลทางการแพทย์อย่างเป็นพิเศษ ฉันเลยต้องอยู่คลินิกต่อ แม่ยังชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้คลินิก ขณะที่ฉันดีขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มเหมือนเด็กปกติคนอื่นๆ คุณหมอต่างดีใจกับพัฒนาการของฉัน และไม่นานพวกเขาก็โทรหาแม่ฉันให้มาที่คลินิก เพื่อรับทราบข้อปฏิบัติที่จำเป็นและคำแนะนำก่อนที่แม่จะพาฉันกลับบ้าน แต่พวกเขาก็ต้องประหลาดใจอย่างมาก กลายเป็นว่าแม่ของฉันไม่ได้มีความตั้งใจจะพาฉันกลับบ้านเลย แม่เริ่มโต้แย้งกับหมอ ยืนกรานว่าในเมื่อฉันเกิดก่อนกำหนด ก็ไม่มีทางที่ฉันจะเป็นเด็กปกติได้ แม่บอกว่าหัวใจ ปอด ไต และอวัยวะภายในอื่นๆ ทั้งหมดของฉันพัฒนาต่ำกว่าเกณฑ์ และที่ยิ่งกว่านั้นเนี่ย แม่ฉันเชื่อว่าในเมื่อฉันเกิดก่อนกำหนดเร็วขนาดนั้น สมองของฉันคงไม่มีเวลาพอให้เจริญเติบโตอย่างเหมาะสมเช่นกัน แม่จึงตัดสินใจไปแล้วว่าชีวิตของฉันเนี่ยจะต้องถูกจำกัดให้อยู่ในสภาพเป็นผัก พวกหมอพยายามโน้มน้าวแม่ฉันว่าสถานการณ์ที่จริงแล้วมันตรงกันข้ามเลย แต่แม่ก็ปฏิเสธไม่ฟังพวกเขา แล้วถึงอย่างนั้นแม่ก็ยังไม่ได้ยกฉันให้ใคร ฉันคิดว่านั่นเป็นความเสียหายที่ยิ่งกว่าอะไรสำหรับฉัน เพราะไม่อย่างนั้นฉันคงได้เริ่มต้นชีวิตแบบคนปกติได้เร็วกว่านั้นมาก แต่แม่ยอมเซ็นข้อตกลงกับคลินิกว่าแม่จะยังจ่ายค่าดูแลฉันที่นั่นต่อไป หัวหน้าคลินิกเซ็นรับด้วยความหวังอย่างเห็นได้ชัดว่าวันหนึ่งแม่อาจจะเปลี่ยนความคิด นี่ล่ะ เรื่องที่ว่าชีวิตในวัยเด็ก ซึ่งฉันถูกกักขังอยู่ในคลินิกมันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไง ฉันมีห้องส่วนตัวที่ฉันจะได้อยู่ที่นั่นโดยไม่ดึงดูดความสนใจของใครต่อใคร หัวหน้าคลินิกจัดสถานที่อยู่อาศัยและอาหารให้ฉันทาน อีกอย่างแม่ฉันก็ยังคงจ่ายเงินพิเศษจ้างพี่เลี้ยงมาช่วยดูแลฉันตลอดทั้งวันทั้งคืน เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่เหลือรู้ถึงการมีตัวตนของฉันในคลินิก แต่พวกเขาก็ติดพันสัญญาที่ไม่อาจเปิดเผยความลับได้ เห็นได้ชัดว่าหัวหน้าคลินิกไม่ได้อยากให้สถานการณ์นี้รั่วไหลไปสู่สาธารณชน และอาจก่อให้เกิดชื่อเสียงด้านลบอย่างสมบูรณ์แก่คลินิกของเขา ความทรงจำทั้งหมดในช่วงวัยอนุบาลของฉันจึงเกี่ยวข้องกับคลินิกแห่งนี้ แต่ขณะเดียวกันแต่ละวันที่เริ่มต้นใหม่ก็เหมือนกับวันก่อนหน้า ฉันตื่นขึ้นมาพี่เลี้ยงเอาอาหารมาให้ ให้ของเล่นอะไรสักอย่างแล้วก็เปิดทีวีที่มีตัวการ์ตูนสักตัว บางครั้งก็อ่านหนังสือให้ฟัง เมื่อพี่เลี้ยงต้องออกจากห้อง เธอก็จะล็อกประตูจากด้านนอก ฉันเริ่มสังเกตเห็นมาตั้งแต่ตอนยังเด็กมากๆ แล้วก็พยายามใช้วิธีต่างๆเพื่อเปิดประตูดูแล้ว แต่ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากห้องระหว่างช่วงกลางวัน ไม่ควรมีใครได้เห็นฉัน ไม่ว่าจะเป็นคนไข้เด็กคนอื่นๆของคลินิก หรือพ่อแม่ของพวกเขา และแน่นอน ฉันไม่ได้รับคำอธิบายอะไรเลยด้วยว่าทำไมถึงออกไปข้างนอกไม่ได้ แม้ว่าฉันจะเห็นเด็กคนอื่นๆก็ตาม หน้าต่างห้องของฉันมองลงไปเห็นสวนที่มีพยาบาลพาคนไข้เด็กคนอื่นๆเดินเล่น ฉันเห็นพวกเขาได้วิ่งเล่นกันใต้แสงแดดด้านนอก ฉันจึงร้องไห้แล้วก็ถามพี่เลี้ยงว่าทำไมฉันถึงออกไปเจอพวกเขาและเล่นด้วยไม่ได้ ซึ่งฉันก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆ แม่จ้างพี่เลี้ยงที่เป็นมืออาชีพอย่างมากมาเลี้ยงฉัน พี่เลี้ยงคนนั้นทำเฉพาะหน้าที่ที่ได้รับการว่าจ้าง แล้วก็ไม่ได้รับค่าจ้างมาเพื่อไปเดินเล่นกับฉันนอกห้อง ดังนั้นนี่จึงไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของเธอ ครั้งหนึ่งฉันหลอกพี่เลี้ยงของฉันได้สำเร็จ ตอนนั้นเป็นช่วงหัวค่ำ เธอจึงค่อนข้างอ่อนล้าและผล็อยหลับไปบนเก้าอี้ ฉันแอบออกไปทางประตูแล้วออกจากห้องไป ฉันอยู่บนระเบียง ซึ่งโชคไม่ดีที่ตรงสุดปลายยังมีประตูอีกบานที่ฉันเปิดไม่ได้ แต่มีหน้าต่างบานใหญ่ๆบนประตู หน้าต่างมัวซัวแต่ก็ใสอยู่ ฉันนำเก้าอี้มาปีนขึ้นไปแล้วเริ่มมองผ่านกระจก ห้องที่มีประตูกั้นขวางเอาไว้เนี่ยเต็มไปด้วยผู้คน ฉันจำหมอและพยาบาลที่เคยเห็นมาก่อนได้ แต่ที่นั่นก็ยังมีคนไข้ด้วยเหมือนกัน ฉันดูพวกเขาเล่นกันและรู้สึกใกล้ชิดกับพวกเขา ยิ่งกว่าเวลาที่มองพวกเขาผ่านหน้าต่างห้องของตัวเอง แต่แล้วเด็กผู้ชายคนหนึ่งก็สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวบางอย่างที่อีกฟากของประตูกระจก เขาเข้ามามองใกล้ๆผ่านกระจกใส แล้วจากนั้นฉันคิดว่าอีกฟากหนึ่งคงจะมัวกว่านี้เขาก็เลยไม่เห็นฉัน แม้ฉันจะเห็นเขาอย่างชัดเจนแล้วก็ตาม ฉันเอนตัวเข้าไปชิดกระจกมากๆ จนเด็กผู้ชายเห็นฉันได้แล้ว แล้วกลัวมาก เขาเริ่มตะโกนอะไรสักอย่างว่าผีในคลินิก แล้วก็เริ่มร้องไห้อย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ พยาบาลรีบตรงเข้ามาทันทีแล้วรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หนึ่งในนั้นตรงเข้าไปปลอบเด็กชายกับแม่ของเขาให้สงบลง แล้วอีกคนก็รีบพาฉันกลับไปที่ห้อง ฉันคิดว่าฉันใส่ชุดสีขาวอยู่ แล้วตอนนั้นผมสีดำสนิทของฉันก็ยาวแล้ว และใบหน้าของฉันยังซีดขาวอยู่เสมอเพราะไม่เคยได้เจอแดดเลย ใช่ ฉันเดาว่าฉันก็คงดูเหมือนผีจากหนังสยองขวัญนั่นแหละ หลังจากนั้นฉันจึงโดนเปลี่ยนพี่เลี้ยง แต่พี่เลี้ยงคนใหม่ก็ไม่ได้อยู่นานมากเหมือนกัน เธอรู้สึกสนิทสนมกับฉันและเริ่มเรียกร้องให้คลินิกพัฒนาสภาพแวดล้อมการอยู่อาศัยของฉัน ซึ่งทั้งแม่ของฉันและหัวหน้าคลินิกไม่มีใครเห็นชอบเลย ตามความคิดของพวกเขาแล้วฉันมีทุกสิ่งเท่าที่ฉันจำเป็นต้องมี ฉันแค่ไม่ได้รับอนุญาตได้คุยกับคนไข้คนอื่นๆ ดังนั้นพวกเขาทั้งคู่จึงตัดสินใจไล่ผู้หญิงที่ใจดีคนนี้ออกไป แล้วก็จ้างพี่เลี้ยงคนที่สามมา และคนนี้เป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมาก ยิ่งเวลาผ่านไป แม่ฉันยิ่งไม่สนใจในตัวฉัน และจำกัดการคงอยู่ในชีวิตของฉันไว้แค่ชำระค่าใช้จ่ายของคลินิกให้ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครใส่ใจ พี่เลี้ยงคนที่สามของฉันจึงใช้ประโยชน์กับเรื่องนี้อย่างเต็มที่ และไม่ได้ดูแลฉันไปมากกว่าเรื่องความจำเป็น ที่ทำให้ฉันดำรงชีพต่อไปได้ ฉันจะได้เจอเธอแค่3เวลาต่อวันเมื่อนำอาหารมาให้ เราจะเปิดการ์ตูนทิ้งไว้อย่างนั้นทั้งวัน ส่วนใหญ่ก็การ์ตูนเรื่องเดิมๆอ่ะ ฉันก็ดูจนทะลุปรุโปร่งหมดแล้ว พี่เลี้ยงไม่อ่านหนังสือให้ฉันฟังเลย ไม่ซื้อของเล่นให้ฉันด้วย ฉันก็เลยไม่มีอะไรทำ ได้แต่นอนไม่ก็มองกำแพงห้องเฉยๆ จินตนาการว่ามีภาพอะไรสักอย่างอยู่บนนั้น ฉันเริ่มขโมยอุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกแบบจากพยาบาลที่เข้ามาในห้องของฉัน ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าพันแผล ซึ่งฉันพยายามนำมาทำเป็นตุ๊กตาเอาไว้เล่นเอง แต่บางครั้งฉันก็ขโมยอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆด้วย ฉันไม่ใช่ขโมยที่เนียนหรอก พยาบาลก็เลยสังเกตเห็นแล้วก็ดุด่าตะคอกฉัน รวมถึงเอาทุกอย่างไป แต่ครั้งหนึ่งในที่สุดฉันก็ทำได้สำเร็จ ฉันจำไม่ได้ว่าเป็นของประเภทไหน บางทีอาจจะเป็นกรรไกรมั้ง แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นของที่คมมาก เป็นของอย่างที่ฉันใช้ทำร้ายตัวเองได้ เมื่อหัวหน้าคลินิกค้นพบเรื่องนี้แล้วรู้ว่าพี่เลี้ยงไม่ได้คอยดูฉันเลย เขาก็ไล่หล่อนออกไป โทรหาแม่ของฉันอีกครั้ง แล้วเรียกร้องว่าในที่สุดแม่ต้องพาฉันไปได้แล้ว แต่แม่ฉันปฏิเสธ จากตอนนั้นแม่ก็หยุดชำระบิลให้คลินิก นับแต่นั้นคลินิกก็ไม่ได้เช็คจากแม่ของฉันอีก พี่เลี้ยงคนใหม่ไม่เคยมาปรากฏตัวในชีวิตฉัน ตอนนี้ฉันเลยถูกจับเป็นตัวประกันโดยหัวหน้าคลินิก เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับฉันในสถานการณ์แบบนี้ ก็เลยขังฉันเอาไว้เรื่อยๆต่อไป และขอร้องให้ที่ปรึกษาด้านการแพทย์ของเขาดูแลฉันเป็นการส่วนตัว ฉันจึงอยู่ที่นั่นต่อจนกระทั่งญาติห่างๆของฉันตรงมาหาฉันจากโคลัมเบีย ไม่ เธอไม่ได้จะพาฉันไปอยู่ด้วย แต่ทันทีที่รู้รายละเอียดทั้งหมด เธอก็แนะนำให้หัวหน้าคลินิกเลือกคู่รักที่รักษาอาการเป็นหมันในคลินิกไม่สำเร็จ ไอเดียนี้ทำให้หมอเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา ซึ่งเขาก็ทำตามนั้น แล้วก็ได้เจอคนที่เหมาะสมด้วย ฉันโชคดีมากๆเลย เพราะตอนนี้พวกเขากลายเป็นพ่อแม่ของฉันละ พวกเขาตกลงที่จะไม่เปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณชน และยังพบว่ามีบางคนที่สะเทือนใจกับเรื่องราวของฉันอย่างลึกซึ้ง มากซะจน พวกเขาจัดเตรียมเอกสารที่จำเป็นทุกอย่างขึ้นมา แม่ของฉันยกสิทธิ์ความเป็นพ่อแม่ให้ และพ่อแม่อุปถัมภ์ของฉันก็พาฉันไปเกือบจะอีกสุดขอบหนึ่งของประเทศ หลังจากนั้นฉันก็เกือบจะเป็นเด็กผู้หญิงปกติธรรมดาที่สุดคนนึงล่ะ แต่ฉันก็ยังไม่อาจลืมชีวิตวัยเด็กของฉันได้เลย บอกฉันหน่อยว่าเคยมีเรื่องประหลาดโลดโผนขนาดนี้เกิดขึ้นกับคุณไหม บางทีวิดีโอเนี้ยอาจทำให้คุณแบ่งปันเรื่องราวได้ในที่สุดหรือเปล่า เขียนถึงฉันในช่องคอมเมนต์และกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ